อันนี้นะคะพี่อ้อยแนะนำวิธีการทอดเนาะ เวลาทอดนะคะ เราก็จะใส่ น้ำมันพอดีพอดีนะคะแล้วก็จะรอให้เขาเหลืองนะคะแล้วค่อยกลับนะคะค่อยกลับหน้าเนาะแต่ถ้าเขายังไม่เหลืองนะคะเรากลับ ตัวขนมก็จะเละนะคะ อันนี้นะคะเมื่อกี้ทอดพี่อ้อยใช้กระทะใบเล็กนะคะก็จะทอดทีละชิ้นเนาะ ทอดทีละชิ้นเขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะไม่เละขนมจะไม่เละนะคะ เวลาทอดขนมนะคะก็อย่ากลับบ่อยนะคะก็จะใช้แค่สองครั้งนะคะคือใส่ลงไปทางด้านหน้าเนาะแล้วก็รอจนเขาเหลืองนะคะกะว่าเขาเหลืองเนาะก็กลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ พลิกแค่สองครั้งนะคะเขาจะไม่อมน้ำมันนะ ตัวขนมเขาจะมีน้ำเนาะ เพราะว่าแช่อยู่ในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอตักขึ้นก่อนนะคะเพราะว่าพี่อ้อยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ ไม่เข้าใจนะว่าพี่อ้อยทำไมทำครัวเลอะไม่เลอะนะคะเพราะว่าอันนี้นะคะลูกสะใภ้เลือกหน้าท็อปที่เป็นสีดำแล้วก็มีตัวสีทองนะ จะเห็นว่าเนี่ยเป็นตัวสีทองนะคะอยู่ในเนื้อท็อปนะ บางทีจะคิดว่ามันเลอะนะคะ แต่ถ้าช่วงนี้ค่ะจะก็จะเลอะน้ำมันกระเด็นนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยเวลาทอดเขาก็จะกระเด็นหน่อยเนาะ วิธีทอดกุ้ยช่ายไม่ให้ติดกระทะนะคะ ตัวกุ้ยช่ายเองนะคะไม่ว่าหน้าจะแตกขนาดไหนนะคะทอดเราก็จะไม่ติดนะคะเพราะว่าเรารอให้เขากรอบก่อนเนาะเราค่อยกลับหน้านะคะเห็นไหมคะว่าหน้าเขาจะมาแบบแตกมากๆที่นี่เขาจะทำแป้งบางนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะแล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะช่องน้องซีไว้ด้วยนะคะพี่อ้อยวางลิงก์หลานไว้ใต้ คลิปของพี่อ้อยนะคะฝากไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ